สวัสดีจ้า มื้อนี้เหมียวเราพามาเก็บมะกอหรือว่าบางคนก็เอิ้นมักฮุงมะละกอนะเนาะจ้านี่เห็นบ่หน่วยใหญ่เห็นได้เบิ่งใหญ่คักแล้วกระโดกพอแม่นบ่เนี่ยปลูกไว้อยู่หน้าเนี่ยจ้านี่ แต่ว่าอย่าถามเด้อว่าพันธุ์อีหยังเพราะว่าตอนเอามาปลูกก็บ่รู้คือกันว่าพันธุ์หยังอันเอาในเอาในมันมาก้าเนาะจ้ามาเพาะให้มันเป็นเบี้ยน้อยขึ้นมาแล้วก็เอามาปลูก แต่ว่าปลูกไว้เนี่ยดกทุกต้นเลยได้จ้าเฮาสิเอาไปเอาไว้เฮ็ดแนวอยู่อั่นแต่ว่าอันนี้เฮาสิเอาไปลงไปกรุงเทพเฮาสิไปกทมนี่สิเอาไปสองหน่วยก็พอสองหน่วยนี่ก็เหลือกินแล้วจ้านี่ฮึบโอ้เว้ยใหญ่คักจ้าตาสะอ่อนเธอเด้นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้ออันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวของแท้เลยเด้จ้าโอ้เห็นบ่ตาสะอ่อนจ้าแล้วก็ต่ำกรอบกรอบได้มะละกอพันธุ์นี้นะ อันภาษาผู้ใดก็เอิ้นมะฮุ่งเนาะจ้าแต่ว่าอยู่บ้านหน้าฝ่ายเนี่ยเหมียวก็มาอยู่บ้านหน้าฝ่ายโดนเนาะมาอยู่นี่สิบสองปีแล้วเพิ่นสิเอิ้นว่ามะกอมะกอก็เลยติดคำเว้านะเพิ่นว่าเอิ้นว่ามะกอจ้านี่เห็นบ่หน่วยยาวคักจ้า